เงินทองฉันหายไปไหนนี่
ตายละเงินหายหกสิบบาทมาในนครเลยอะป้า
นี่มายังไงเนี่ยสภาพแบบนี้มีเงินหรือเปล่า
มีค่ะป้า ไม่รู้ใครทำตังค์ตกไว้หกสิบบาท หนูไปเก็บได้มา
เหมือนในละครเลยหรือว่านี่จะเป็นแม่เศรษฐี
พี่ดิม นุก นี่แกจริงๆด้วยอ่ะ
เรื่องจริงมันจะมีเหรอวะแบบเนี้ย จะว่าไปอีป้าในละครนี่ก็สวยเหมือนเรานะเนี่ย เฮ้ย ถ้าเราโชคดีแบบในละครก็ดีสินะ <coughs> ใช่ค่ะฉันเป็นคนดูแลน้องสาวคุณเอง ฮะ อะไรนะ สิบล้าน คุณจะตอบแทนฉันสิบล้านเหรอคะ จะรับดีไหมคะเนี่ย ได้สิคะแหม ไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันก็ทำตามหน้าที่เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ ฮะ ตอบแทนฉันทั้งสิบล้านเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณดูแลน้องสาวฉันฉันจะซื้อบ้านให้คุณด้วย
โอ้ยจริง นี่พวกแกมาล้อเลียนอะไรฉันยะ
นี่ป้าคงดูละครช่องห้าโมงเย็นเมื่อเช้าละสิที่คนรวยเล่ร่อนมาซื้อข้าวอ่ะ
อินละสิถึงขั้นมโนขนาดนี้เลยอ่ะ
อืมอย่ามาทะลึ่งนะเดี๋ยวแม่ฟาดให้
ใจเย็นๆสิคะพวกเราแค่แซวเล่นเอง
พวกหนูแค่จะมากินข้าวเองนะคะ ไหนมีเมนูอะไรแนะนำบ้าง ป้าคะคิดเงินด้วยค่ะ
จานละสี่สิบจ่ายรวมหรือจ่ายแยก
จ่ายแยกก็ได้ค่ะ
อืม อืม เงินทองฉันหายไปไหนนี่ฉันจำได้ตอนไปซื้อน้ำปลา
อุ๊ยตายละเงินหายหกสิบบาทมาในนครเลยอะป้า
เออว่ะจริงด้วย
หรือป้าจะโชคดีมีเศรษฐีเล่ร่อนมาหยิบไปแล้วก็มาซื้อส้มตำที่ร้านป้าด้วยอ่ะ
จากนั้นพี่สาวกับลูกคุณหนูก็จะมาเจอและก็จะเอาเงินให้ โอ้ยหนูแค่ล้อเล่นแต่หน้าป้าดูคิดจริงจังเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเธอมาหัวเราะเยาะฉันจะทุบหลังให้
หนูล้อเล่นน่ะก็เห็นว่าป้าเป็นคนละคร
ฉันไม่ตลกด้วยนะคิดรวมกันเลยแล้วกัน อ่ะเงินทอน อืม
ป้าหน่องนี่เป็นเอามากนะ ดูละครช่องห้าโมงเย็นมากไป
จริง เพอเจอร์ ชีวิตจริงเศรษฐีที่ไหนจะมาขอข้าวกิน
นี่มายังไงเนี่ยสภาพแบบนี้มีเงินหรือเปล่า
มีค่ะป้า ไม่รู้ใครทำตังตกไว้หกสิบบาท หนูไปเก็บได้มา
นี่อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเงินเป็นคนเร่ร่อน
ใช่ค่ะป้า หนูว่าเพิ่งโดนผัวไล่ออกจากบ้าน ตอนนี้ก็อาศัยนอนในวัดเอา
เหมือนในละครเลย หรือว่า โอ้ยลูกสาวน่าสงสารจังมามานั่งก่อนเดี๋ยวแม่ตักข้าวให้พูนๆเลยมามามานั่งก่อน กินเผ็ดได้ใช่ไหม นี่นะเดี๋ยวแม่ทำส้มตำให้อร่อยอร่อยเลยล่ะลูกรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่จะตำให้สุดฝีมือเลย เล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  เล รสมือแม่อร่อยไหมจ๊ะลูก
ขอบคุณมากเลยนะคะแม่ที่เมตตาหนู นี่ค่ะค่าข้าว
นี่รู้ไหมว่าเงินเนี่ยเป็นเงินที่แม่ทำตกไว้เอง
จริงเหรอคะ งั้นหนูคืนให้เลยนะคะแม่
เหมือนในละครเป๊ะ แม่รู้ว่าลูกเป็นคนดีแล้วทำไมมาอยู่ในสภาพนี้ได้ล่ะยังสาวยังสวยอยู่เลย
คือ
อย่าบอกนะว่าแม่เธอไล่ออกจากบ้านมา
รู้ได้ไงคะแม่
แล้วแม่ก็ไม่ยอมรับ
ใช่ค่ะ
แล้วเธอก็เป็นลูกเศรษฐีมีพี่สาวขับรถหรูมีมรดกมากมาย
โปรแชร์เลยค่ะแม่
แล้วหนูชื่ออะไรล่ะแม่ชื่อหน่องนะ
หนูชื่อหยดฝนค่ะ
โถตอนนี้ไม่มีที่ไปสินะลูกโยด ต่อไปเนี้ยก็มาอยู่กับแม่นะลูกนะ จ้ะลูก ต่อไปนี้หยดนอนห้องนี้นะลูกนอนกับแม่
แต่หนูไม่ถนัดนอนรวมกับใครอะค่ะแม่
อ๋อได้จ้ะงั้นเดี๋ยวแม่จัดที่นอนให้ลูกนอนข้างล่างนะ
ไม่ค่ะแม่ หนูจะนอนตรงนี้ หมายถึงเตียงอะ
จ้ะจ้ะ หนังนี่มันเรื่องมากจริงๆเลยแต่ก็ทนทนไปหน่อยเถอะ
ตกลงหนูขอนอนคนเดียวนะคะ คือ พอดีว่าตอนที่หนูอยู่คฤหาสน์อ่ะ คุณหญิงแม่ก็ให้หนูนอนคนเดียวนี่แหละค่ะ
อ๋อได้จ้ะงั้นเดี๋ยวแม่ลงไปนอนข้างล่างเอง
ค่ะ
โอ้ยปวดหลังจังเลยโดนยึดห้องซะงั้น ทนทนไปก่อนเถอะเดี๋ยวถ้าพี่สาวมันมานะจะเรียกสักสิบล้านเลย หยอดเอ้ยหยอดตื่นได้แล้วลูกลงมาช่วยแม่ทำงานแล้ว
โอ๊ยอะไรเดียจะหลับจะนอนรบกวนอยู่ได้
เฮ้ย เออช่างมันเถอะให้มันพักแล้วกันเดี๋ยวเขาจะว่าใช้งานลูกเขา นี่แหละนะลูกคนรวยเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อคอยดูนะถ้ามารับฉันจะเรียกแพงๆเลย <laughs> อารมณ์ดีจังเลยมีตัวเงินตัวทองมานอนกองอยู่ที่บ้าน อืมถ้าบ้านมันมาเจอฉันจะเรียกสิบล้านหรือยี่สิบล้านดี หรือว่านี่จะเป็นแม่เศรษฐี สวัสดีค่ะคุณพี่คุณพี่มาที่ร้านมาตามหาใครหรือเปล่าคะ
ใช่จ้ะ ฉันพกเงินล้านมาด้วยนะ
เงินล้านเหรอ
นี่จ้ะ มีตั้งแต่หกล้านไปถึงชุดใหญ่สามสิบล้านเลยนะ
โอ้ย นี่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เหรอแต่งตัวอย่างกับคุณนายเจ้าของตลาด
มีเลขอะไรบ้างอะ
ดูเลยจ้ะ เฮงๆนะลูก เอ้า นี่ สักใบไหมจ้ะคนสวย
เว้ยไม่เอาอ่ะปะปะปะรีบขายก็รีบไปเกะกะหน้าร้านฉัน โถ่เอ้ยไอเราก็นึกว่าแม่เศรษฐีมารับลูกสาว
โอ้ยนี่ป้ายังไม่เลิกมโนอีกเหรอเนี่ย
แล้วมายุ่งอะไรกับฉันน่ะไปเลยปะไม่กินข้าวอย่ามาเกะกะหน้าร้าน
กินสิป้า วันนี้มาอุดหนุนป้าเนี่ย
เอาอะไรดีอะ โอเคเอาอะไรก็ได้
โอ้ยคิดนานไปนั่งก่อนเลยปะ อ่ะได้แล้ว หรือว่า จะเป็นพี่สาวของนางหนูคนนั้น สวัสดีจ้ะลูกมาหาใครหรือเปล่าจ๊ะ
ป้ารู้ได้ยังไงคะว่าหนูมาตามหาคนอยู่
แสดงว่าหนูมาหาใครจริงๆนะสิ
ใช่ค่ะ เนี่ยป้ารู้จักคนนี้ไหม
รู้จักรู้จักเขาเป็นน้องหนูเหรอตอนนี้
จริงเหรอคะป้า ตอนนี้เขาอยู่ไหน พาหนูไปเจอเขาหน่อยสิ
ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านป้าเองนะจ้าป้าน่ะดูแลเขาอย่างดีเลย
อะไรนะคะป้า
ทำไมมีอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ป้าปล่อยมันไว้ในบ้านคนเดียวไม่ได้นะคะ บ้านป้าอยู่ที่ไหน พาหนูไปตอนนี้เลยนะคะป้า
ของในบ้านฉันหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่ทันแล้วป้า
เงินฉันหายหมดเลยน้องแกเอาไปแน่ๆเลยแกเอาเงินฉันคืนมานะ
เงินอะไรอะป้า ไม่มี แล้วใครน้องหนูอะ
ก็น้องสาวแกไงก็แม่แกเป็นเศรษฐีไล่น้องออกจากบ้านน่ะคนที่แกให้ดูโลกอ่ะ
โอ้ยมันไม่ใช่น้องหนูป้า อีนั่นน่ะมันเป็นโจร มันมาทำงานที่ร้านหนู แล้วมันก็ขโมยของหนูไป ตำรวจจะมาจับมันอยู่เนี่ย
ฮะ โจรเหรอ
นี่ป้าไปรับใครเข้าบ้านมาเนี่ย
ก็ฉันไม่รู้ฉันนึกว่ามันเหมือนในละครน่ะ
ละครอะไรอะป้า สรุปนี่ป้ารับมันมาอยู่เหรอ หรือตกลงยังไง
ใช่แต่ตอนเนี้ยมันเอาของฉันไปหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงบ้างครับป้า เห็นว่าจับโจรได้แล้วไม่ใช่หรอ ได้ของครบหรือยัง
เออก็ได้มาบ้างแล้วล่ะแต่เงินน่ะตามยาก เซ็งเลย
เอาหน่าป้าถือว่าฟาดเคราะห์ ทีหลังก็อย่ารับใครเข้ามาบ้านมั่วอีกล่ะ
เออน่าฉันรู้แล้ว
แหมป้า ดูจังเลยนะละครน่ะ
ฉันชอบดูห้าโมงเย็น Channel ช่องเนี้ยเขาสอนดีดูแลได้คติสอนใจระวังตัวเองได้ด้วย
ก็ไม่ใช่เพราะช่องนี้หรอที่ทำให้ป้าเกือบถูกยกเค้าเลยอะ
ป้าแกไม่มีจิตวิญญาณนะสิ ดูละครก็แค่สอนใจ แต่ก็ไม่นึกถึงในชีวิตจริง
เออรู้แล้วน่าย้ำจังเลย
คนบ้าอะไรทำละครแซวช่องตัวเอง แต่ยังไงก็ฝากติดตามเยอะๆนะคะ เพราะว่ามีละครแปลกใหม่เซอร์ไพรส์ทุกวันแน่นอนค่ะ